แม้จะเป็นตำหนักบรรทมของข้าแต่ก็ยังอยู่ในวังจะห้ามกวางหลิงอ๋องได้อย่างไรเชิญเข้ามาเถอะ
ขอรับ
ช้าก่อน ข้าไม่สบายกลัวเขาเข้ามาจะรับมือไม่ไหว
เช่นนั้นเชิญกวางหลิงอ๋องกลับไปก่อนดีกว่า
ข้าเข้าใจแล้ว
เป็นอะไร
ข้าพักผ่อนสักหน่อยก็หายแล้ว
ท่านอ๋อง นี่นาง
กุนซือเรียกหมอหลวงมา
ท่านอ๋องท่านรู้วิธีจับชีพจรไม่ใช่เหรอ
ข้าไม่ได้ตรวจมานานแล้ว ไม่ชำนาญ
เฮ้ยท่านอ๋อง
ก็ไปเรียกหมอหลวงมาเถอะนะน่าเชื่อถือกว่า
โถท่านอ๋องไม่ใช่ว่าข้าไม่รู้ข้ายัง อ๋อได้ ข้าจะไปเรียกหมอหลวงมาให้ทันทีฮะ
กุนซือ ท่านตรวจให้ข้าดีกว่า
ข้าทำเอง เจ้ารู้สึก เจ็บหน้าอกหรือไม่ บางครั้ง จะหายใจติดขัด แล้วก็ มีหูอื้อ
นิดหน่อย
ไม่เป็นไรแค่พักผ่อนก็หายแล้ว
เช่นนั้นข้าจะรีบพักผ่อนไม่พบแขก
ตามใจ
iQIYI.